ยอดวิวดีก็ไม่มีค่า ถ้าเนื้อหาไม่มีคุณภาพ สวัสดีวันที่ 8 กันยา 2568 สำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับหมวดแดนมีความรู้และประสบการณ์ดีๆ มามอบให้กับทุกคนครับ โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. แดน Channel นะครับ ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับ จากประสบการณ์ตรง ก็คือคลิปผมแตก180,000 วิวนะครับ แต่ยอดเหรียญไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เหรียญเลยนะครับ โอ้โห มันเป็นไปได้ครับพี่น้อง มันเป็นไปแล้วครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้เข้ากฎเกณฑ์และเนื้อหาประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้มากพอเป็นคลิปที่ผมเชิญให้ทุกคนปฏิสัมพันธ์นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ แตก180,000แต่ก็ไม่มีเหรียญให้นะครับ และคลิปที่2นะครับ เป็นคลิปแตก 70,000 วิวครับ ได้ 1 เซนครับ โอ้โห มันเป็นไปได้ครับพี่น้อง มันเป็นไปแล้วครับ ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าปัจจุบันยอดวิวไม่สำคัญเลยครับ เพราะว่าผมไปเปรียบเทียบยอดหนึ่งอีกคลิปหนึ่งประมาณ 800 วิว แต่บวกไป 0.4 เซนครับพี่น้อง นั่นแสดงให้เห็นว่าศักยภาพระบบ Facebook เอาจริงแล้วครับ ระบบ Facebook Algorithm หรือ AI เขาจะประมวลที่เนื้อหาเป็นหลักครับ เนื้อหาไหนที่เข้ากฎเข้าเกณฑ์ เขาจะให้เงินครับ ต่อให้ยอดวิวคุณไม่เยอะก็ตามครับ นี่จะเป็นข้อดีมากๆของพี่น้องหลายๆคนนะครับ ที่ทำคลิปเกี่ยวกับการสอนมอบความรู้และไม่ผิดหลักผิดเกณฑ์นะครับ แต่ไม่เน้นยอดวิวนะครับ คุณจะได้ตังค์ครับ เก็บทีละ 2-3 เซน 4 เซนก็ว่ากันไปครับ แต่ถ้าคลิปไหนที่มันแตกมันปังและก็มีเนื้อหาดีเข้ากฎเข้าเกณฑ์ ยิ่งจะบวกทวีคูณไปครับ อย่างเช่นคลิปที่ผมเคยมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรมสมาชิกนะครับ ผมเคยมาสอนเรื่องโปรแกรมสมาชิก อันนี้ผมได้เหรียญเยอะมากนะครับ ถึงยอดวิวจะไม่เยอะ ยอดวิวอยู่ประมาณน่าจะหลายพันอยู่ แต่ว่าได้เหรียญไปเยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อมาเทียบกับยอดวิวอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเรียวประมาณ 200,000 กว่า 200,000 กว่าวิว ได้อยู่ประมาณ 19 เหรียญ แต่คลิปหนึ่งเป็นคลิปยาวสอน 3 นาทีกว่า ประมาณ 80,000 วิว แต่ได้อยู่ประมาณ 15-16 เหรียญครับ ซึ่งมันได้เยอะมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับคลิปที่ไม่ได้เข้าประสิทธิภาพมากมายนะครับ แต่จะเป็นข้อดีที่นำมาบอกพี่ๆทุกคนก็คือว่า ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วว่ายอดวิวคุณไม่ดีคุณจะไม่ได้เหรียญนะครับ ขอแค่คุณพัฒนาคอนเทนต์ให้มีศักยภาพและก็มีความรู้ ที่เข้ากฎเข้าเกณฑ์ไม่ผิดหลักผิดกฎเกณฑ์ชุมชน Facebook แค่นั้นคุณก็จะปังครับผม ผมลองมาแล้วนะครับ คลิปผมแตก อันหนึ่งแสน 150,000 160,000อันหนึ่ง80,000 90,000ผมไม่ได้เหรียญเลยครับ โอ้ยอมใจระบบนะครับ แต่ก็เข้าใจครับว่าอาจจะเป็นคลิปที่เรียกยอดวิว AI เปิดการมองเห็น ก็ได้ผู้ติดตามครับ แต่เงินไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่าคลิปแบบนี้เราไม่ควรทำและคลิปแบบไหนเราควรทำคลิปไหนที่เงินขึ้นดี คลิปไหนที่เหรียญวิ่งดี คลิปไหนที่มีเนื้อหาการให้ความรู้ หรือว่ามอบประสิทธิภาพต่างๆที่มันดี คุณจงทำต่อให้ยอดวิวคุณไม่ดี เหรียญคุณวิ่ง นั่นคือจุดเป้าหมายของการเป็นครีเอเตอร์เรา คือการมีรายได้ การหาเงินในอากาศกัน โอเค นี่คือเกร็ดความรู้ที่นำมามอบให้กับพี่ๆทุกคนในวันจันทร์นี้ ขอให้เป็นวันที่ดี ขอให้เริ่มต้นวันที่ดี สุขสันต์วันทำงาน แฮปปี้กับการทำงานครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวดแดนคนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ